ส่วนตัวที่เราได้ใช้ฟีเจอร์ต่างๆมานะฟีเจอร์ที่หมอบอมชอบค่อนข้างมากเลยก็คือฟีเจอร์ที่ใช้ในการคำนวณค่า ดี เอฟ แพทย์และค่ามือพนักงาน ต้องบอกก่อนแล้วปัญหาตรงนี้ทุกคนคงจะรู้กันว่าเป็นปัญหาค่อนข้างมากเลย เพราะว่ามันมีเรื่องจุกจิกมากมายยิ่งถ้าเรามีจำนวนพนักงานค่อนข้างเยอะเราจะรู้เลยว่ามันเป็นปัญหาค่อนข้างมาก ซึ่งโปรแกรม JERA เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมาช่วยเหลือตรงนี้ได้ เราจะสรุปข้อมูลได้อย่างแบบครบถ้วนถูกต้อง และก็สามารถที่จะ Export ไฟล์ออกมาข้างนอกที่จะใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับหมอบอมขอฝากโปรแกรม JERA Cloud ด้วย ซึ่งโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ช่วยในด้านการบริหารและการบริการของลูกค้าได้ค่อนข้างมากเลยครับ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่มีการบริการหลังการขายเนี่ยค่อนข้างดีมากเลย ตลอดอายุการใช้งาน และถ้าเราได้ใช้ตัวโปรแกรม JERA Cloud นะครับ เราจะรู้เลยว่าคลินิกของเราเนี่ยถูกยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งครับ